สวัสดีครับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปของดาวที่จะกำลังจะเดินนะในปี 2568 เดี๋ยวจะแบ่งออกเป็น2คลิปนะครับเพราะถ้าคลิปเดียวมันจะยาวเกินไปเพราะว่าในปี 2568 นะครับจะมีการเดินดาวของดาวใหญ่ๆเนี่ยนะค่อนข้างที่จะเดินแบบ ถี่นิดหนึ่งนะถ้าการเดินถี่เนี่ยแสดงว่ามันต้องเดินไม่ปกติแน่นอนนะครับอย่างดาวพระพฤหัสเนี่ยนะครับปกติจะเดิน1ครั้งใช่ไหมคือ1ปีเปลี่ยนช่องราศีทีหนึ่งแต่ในปี 2568 นี่นะครับเดินถึง3ครั้งโอ้โหพระฤหัสนะเดินถึง3ครั้งเลยนะครับดาวพระเสาร์เองนะปกติ2ปีครึ่งนะครับเปลี่ยน1ราศีเปลี่ยน1ช่องราศีแต่ในช่วงจังหวะของปี 2568 นะครับพระฤหัสเองก็ย้าย2ครั้งนะ พระราหูเองนะครับพระราหูย้ายครั้งเดียวนะก็คือปกติจะย้าย1ปีครึ่ง1ครั้งนะปี68ก็ย้ายครั้งเดียวนะครับแต่จะไม่มีผลร่วมกันไงนะร่วมกับทั้งทางดาวพระพฤหัสร่วมกับทั้งทางดาว พระเสาร์นะก็จะทวีความรุนแรงอะไรหลายๆอย่างนะครับให้เกิดขึ้นนะครับดวงใครที่ได้รับผลกระทบจากการทวีความรุนแรงนะครับไปในทางบวกก็จะรวยเลยนะถ้าดวงใครมีผลกระทบในแง่ลบนี่ก็แบบว่าจะหนักเลยนะ ดวงราศีไหนจะเป็นอย่างไรนะครับมารับชมรับฟังกันในคลิปปี68ได้เลยครับ บังเอิญว่าช่วงที่ผ่านมานะผมได้มีโอกาสนะเดินทางไปทำบุญทางภาคอีสานนะหลายวัดนะประมาณ12ที่ซึ่งหลายๆที่ที่ไปมาเนี่ยนะครับก็เจอแต่พระอริยสงฆ์พระดีๆนะครับหลายรูปแต่มีหนึ่งในพระอริยสงฆ์นะที่อยากจะแนะนำให้ทุกๆคนนะครับลองไปร่วมบุญกับท่านดูนั่นก็คือหลวงปู่จือวัดเขาตาเงาะอุดมพรนะครับทำเกี่ยวกับเรื่องน้ำนะท่านทำเกี่ยวกับเขื่อนนะสร้างเขื่อนหลายๆอย่างนะครับให้ประชาชนให้คนหลายๆพื้นที่นะครับตอนนี้ก็สร้างไป33เขื่อนและใครอยากจะทำบุญร่วมกับพระอริยสงฆ์ดีๆนะครับเพื่อสร้างเสริมหนุนดวงให้กับตัวเองมั่งมีมีกินมีใช้นะเพราะทำเกี่ยวกับน้ำเขาบอกว่าจะได้เป็นเศรษฐีนะดังนั้นถ้าใครอยากจะไปร่วมบุญนะครับหนุนดวงให้ตัวเองก็เชิญได้นะครับทำบุญกับท่านวัดเขาตาเงาะอุดมพรหลวงปู่จือชัยภูมิครับจะยากดีจะมีจนนะครับได้เข้าพบถึงท่านง่ายนะท่านเมตตาในทุกระดับชนชั้นนะครับได้ฟังธรรมได้รับบุญได้รับพรดีๆจากท่านบริบูรณ์แน่นอนครับ สวัสดีครับชาวลัคนาราศีพิจิกครับในปี 2568 ดาวหลายๆดวงเนี่ยนะครับโคจรย้ายเรือนนะครับกันแบบวุ่นวายเลยนะซึ่งในส่วนของดาวดวงแรกเนี่ยนะครับที่จะทำการย้ายเรือนออกจากเรือนชะตานะก็คือในส่วนของดาวพระพฤหัส ในวันที่ 5 พฤษภาคมนะประมาณช่วงสายๆหน่อยนะ 10 โมงกว่าๆนะครับ 10 โมง 1 นาทีดาวพระพฤหัสจะย้ายเรือนจากภพปัตตนินะครับเข้าไปสู่ในเรือนของมรณะนะของเรือนชะตา การที่ดาวพระพฤหัสโคจรย้ายเรือนในลักษณะแบบนี้เนี่ยนะครับพระฤหัสเดิมทีนะของชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยมาจากภพ กระดุมพระก่อน กระดุมพระคืออะไรล่ะกระดุมพระคือเงินใช่ไหม ความคิดความรู้นะไปตกในเรือนของ มรณะนะครับในส่วนนี้ นั่นทำให้ว่าเอาพูดถึงคุณแม่ก่อนแล้วกัน มีเกณฑ์นะครับที่บุตรหลานที่บริวารของเรานะครับเหมือนจะย้ายเรือนออกไปอะนะเช่นเขาว่าอยู่กับเราอยู่มัธยม พอโตขึ้นไปเข้ามหาลัยไปได้มหาลัยที่ไกลไกลบ้านไกลตัวนะ ได้มหาลัยได้สถานศึกษาใหม่นะครับที่ไปอยู่ต่างประเทศเลยก็ได้นะบางคนมีตังค์นะ ดังนั้นเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าเป็นช่วง จังหวะที่เราจะเสียเงินออกไปนะครับเพื่อไปเสียค่าใช้จ่ายต่างๆนานาให้กับบุตรให้กับบริวารนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงทางด้านพันธุใช่ไหมเพราะนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าพันธุมันคือที่อยู่อาศัยนะครับก็เลยทำให้ว่าถ้าเขาไปได้ที่เรียนที่ไหนก็แล้วแต่ไปสมัครเรียนที่ไหนก็แล้วแต่มักจะไกลบ้านพอไกลบ้านปุ๊บก็เลยทำให้เราต้องไปเช่าหอพักไปเช่าอพาร์ตเมนต์ไปเช่าโรงแรมต่างๆแบบนี้นะครับให้กับ บุตรบริวารนะครับทำให้เราเสียเงินเสียทองในช่วงจังหวะหนึ่งนะแต่การเสียเงินเสียทองนะสนับสนุนความก้าวหน้าความเจริญให้กับบริวารนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะเป็นเรื่องมงคลนะครับให้กับชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับทีนี้นะครับดาวพระพฤหัสอีกเรือนหนึ่งเนี่ยนะครับก็เห็นว่ามาจากปุตตะเต็มๆเลยนะครับมาจากปุตตะของเรือนชะตานะไปตกในเรือนของมรณะใช่ไหม มรณะนี่ก็แปลว่าห่างไปไกลไปไม่ได้แปลว่าตายอย่างเดียวนะ ห่างไปไกลไปนะครับก็เลยเข้ากับองค์ประกอบตัวแรกเลยนะครับมีความห่างไกลกับทางด้านของบริวารนะในช่วงจังหวะของปี 2568 นะครับ รวมถึงว่าถ้าสมมติอยู่ด้วยกันมัน จะมีความงอนกันหน่อยนะถ้างอนกันแล้วเนี่ยนะครับอาจจะแบบบึ้งตึงกันนิดนึงนะแต่ส่วนนี้จะเป็นส่วนน้อยซึ่งไม่ได้น่ากังวลใจไม่ได้น่ากลัวอะไรนะครับ ทีนี้นะครับนอกจากดาวที่จะส่งผล ถึงเรื่องของบริวารถึงเรื่องทรัพย์นะของชาวลัคนาราศีพิจิกแล้วเนี่ยนะครับ ดาวพระพฤหัสนะครับยังหมายถึงในเรื่องของการเริ่มต้นนะการเริ่มต้นเช่นการเริ่มต้นทางการงานแบบนี้นะการเริ่มต้นนะครับในการที่จะย้ายถิ่นฐานย้ายที่อยู่อาศัยนะครับประกอบกับองค์ดาวพระราหูดาวพระเสาร์ที่จะทำการย้ายเรือนด้วยนะซึ่งเดี๋ยวพอเขาเรียกว่าปลายปีนะปี 2568 ประมาณสัก 2 ตุลาคมดาวพระพฤหัสจะทำการย้ายเรือนอีกระลอกหนึ่งนะครับ ไปอยู่ในเดือนของภพสุภะนะของเรือนชะตาให้กับชาวลัคนาราศีพิจิกนั่นแสดงว่าสมมุติเราส่งบุตรหลานไปเรียนต่างประเทศ นะเราห่วงเรารักแบบนี้ไงหรือว่าลูกหลานเราเนี่ยไปทำงานต่างถิ่นต่างแดนไปต่างประเทศแล้วนะฮะเช่นลูกเราโตแล้วนะได้งานได้บริษัทใหม่นะไปอยู่ต่างประเทศได้บริษัทใหม่ไปอยู่ต่างจังหวัดไกลๆในลักษณะแบบนี้เดี๋ยวเขาจะชวนเราไป ชวนเราไปทำให้เรามีเกณฑ์ มีโอกาสนะครับที่จะไปเริ่มต้นใหม่ที่ไกลแบบนี้ไงย้ายไปอยู่ด้วยกันกับบุตรนะไปทำงานด้วยกันกับบุตรนะครับเห็นแม่ๆหลายๆคนนะบุตรบริวารไปเรียนต่างประเทศแล้วก็ มีช่วงจังหวะเวลาจะย้ายช่วงไหนดีเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าปลายปีของปี 2568 ก็ทำได้เนอะช่วงตุลาคมเป็นต้นไปแบบนี้นะก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะที่จะย้ายถิ่นฐานไปทางถิ่นต่างแดนแบบนี้นะครับรวมถึงว่าคนที่เป็นนิสิต นักศึกษาที่เป็นลัคนาราศีพิจิกเองเนี่ย จะสอบเข้ามหาลัยจะเรียนต่ออะไรต่างๆแบบนี้นะครับช่วงจังหวะดีๆก็คือ ช่วงจังหวะตั้งแต่ประมาณเดือนตุลาคมเป็นต้นไปที่ดาวพระพฤหัสนั้นจะโคจรกลับเข้ามาให้คุณในเดือนชะตานะแต่ช่วงแรกๆของปี 2568 ก็คือช่วงพฤษภาเรื่อยไปจนถึงเดือนตุลาคมเนี่ยอาจจะเป็นช่วงเก็บตัวของเรานะจะไปสอบจะไปแข่งขันอาจจะยังไม่ได้โดดเด่นนักนะเป็นช่วงเก็บตัวว่าหาความรู้เพิ่มเติมนะเรียนเพิ่มเติมเรียนออนไลน์เพิ่มเติมต่างๆแบบนี้เนี่ยนะครับรวมถึงว่าติดต่อนะเป็นช่วงติดต่อไว้ก่อนนะเช่นว่าไปทำวีซ่าเอาไว้ก่อนนะส่งเอกสารเตรียมพร้อมนะที่จะไปเตรียมพร้อมที่จะลุยเตรียมพร้อมที่จะเดินทางอย่างนี้นะครับดาวพระพฤหัสก็จึงเป็นตัวบอกนะว่าช่วงดีช่วงไหนช่วงไม่ดีของจังหวะชีวิตช่วงไหนนะในปี 2568 นะครับดังนั้นในช่วงดีๆนะหลัง 2 ตุลาคมนะครับเป็นต้นไปก็จะมีข่าวดีเหล่านี้นะครับกลับเข้ามาให้กับลัคนาราศีพิจิกนะครับอยากจะไปเรียนต่อโทต่อด็อกเตอร์อะไรก็ตามแต่ทำได้ทั้งสิ้นทีนี้เนี่ยนะครับพอดาวพระพฤหัสย้ายเรือนออกไปแล้วนะ ดาวมฤตยูเนี่ยนะครับพูดถึงมฤตยูนิดหนึ่งนะเขาจะมีการย้ายในลูกนวางจักรดาวมฤตยูก็จะเหลือพระเคราะห์นี้นะองค์เดียวและนะเล็งเข้ามาสู่เรือนชะตาอยู่ในภพปัตตนินะครับให้กับเรือนชะตาลัคนาราศีตุล ดาวมฤตยูเนี่ยนะครับเป็นตัวแทน ของความวิบัติหลายๆอย่างนะครับเป็นตัวแทนของการแปรเปลี่ยนหลายๆอย่างด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ที่ดาวมฤตยูเขาโคจรอยู่นะอิทธิพลของเขาจะแบ่งออกเป็น2ช่วงจังหวะแบ่งออกเป็น3ช่วงเลยแหละนะในปี 2568 นี่นะฮะช่วงแรกก็คือมกรากุมภามีนาเมษานะ ช่วงนี้จะให้อิทธิพลสอดคล้องกันกับดาวพฤหัสนะเพราะตอนนั้นเขายังไม่ได้โคจรย้ายเรือนนะ ก็คือว่าเริ่มเตรียมเริ่มติดต่อนะสถานที่เริ่มเล็งนะที่เรียนให้ลูกเรียนต่อแบบนี้นะครับรวมถึงในเรื่องของ ความรักนะครับคนโสดต่างๆก็ยังเป็นช่วงจังหวะที่จะมีคนใหม่ๆนะครับเข้ามานะซึ่งคนใหม่เข้ามาน่าจะเป็นในเกณฑ์ของผู้หลักผู้ใหญ่ซะมากกว่าบางทีเราไปทำงานที่ใหม่นะในช่วงที่ผ่านมานะก็จะมีนะคนมาแอบรักแอบชอบแต่อาจจะเป็นคนที่มีครอบครัวแล้วก็ได้นะครับรวมถึงว่าเป็นคนที่มีวุฒิภาวะสูงกว่าแบบนี้นะ เข้ามาให้กับลัคนาราศีพิจิกในชะตาชีวิตนะครับนี้ดาวของคนใหม่เนี่ยก็ยังอยู่นะจนถึงประมาณเดือนเมษาของปี2568นะ หลังจากนั้นปุ๊บนะพระรหัสย้ายเหลือมฤตยูองค์เดียวนะ ลัคนาราศีพิจิกเนี่ยนะครับก็ต้องรีบตัดสินใจแล้วว่าจะเริ่มต้นใหม่ไหมนะครับหรือว่ายังไงดีนะถ้าจะเริ่มต้นใหม่ดีก็ถือว่าช่วงจังหวะที่พระรหัสร่วมกับดาวพระราหูเนี่ยเป็นช่วงจังหวะดีๆนะของเรือนชะตาซะมากกว่านะครับเดี๋ยวพอเหลือ มฤตยูพระเคราะห์องค์เดียวเนี่ยนะครับก็จะทำให้ว่าเวลาเรามีคู่เข้ามาในชะตาชีวิตเนี่ยนะ อาจจะมีปัญหาอุปสรรคต่างๆเนี่ยนะครับเข้ามาในชีวิตคู่ที่เราเลือกด้วยนั่นเองนะ รวมถึงว่าคนที่มีครอบครัวแล้วนะครับมีคู่ครองแล้วนะครับบางทีเนี่ยนะ เป็นช่วงจังหวะห่างไกลนะห่างกันแต่ไม่ได้เลิกลานะห่างกันนะเช่นลูกเราไปเรียนต่อต่างประเทศเนี่ยเอาอันแรกนะลูกเราไปเรียนต่อต่างประเทศไม่ว่าพ่อหรือแม่คนใดคนหนึ่งก็เป็นห่วงลูกใช่ไหมอีกคนหนึ่งอาจจะอยู่เมืองไทยนะให้พ่อไปดูแลลูกนะยังต่างประเทศนะครับหรือว่าตัวแม่อยู่นะไปต่างประเทศกับลูกตัวพ่ออยู่เมืองไทยอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันจะมีความห่างกัน ในระยะหนึ่งนะครับในส่วนนี้นะบางทีได้งานมานะก็เป็นช่วงจังหวะนะห่างกันนะเป็นช่วงจังหวะห่างกันอีกคนต้องไปทำงานอีกที่หนึ่งอาจจะอยู่ในไทยนี่แหละนะแต่ห่างกันไม่ค่อยมีเวลาให้กันและกันสักเท่าไหร่นะสำหรับการที่ดาวมฤตยูนะครับโคจรเล็งลักเข้ามาตั้งแต่ เดือนพฤษภาคมเรื่อยไปจนกระทั่งปลายปีเลยนะฮะจนกระทั่งปลายปีเลยซึ่งจะมีอยู่ช่วงจังหวะหนึ่ง ที่ค่อนข้างน่ากังวลนิดหนึ่งก็คือช่วงกรกฎาสิงหาไปจนถึงปลายปีนั่นนะช่วงนั้นนะ มฤตยูจะทำอิทธิพลเข้มข้นดังนั้นนะครับ จึงเป็นเหตุให้จะต้องระมัดระวังในเรื่องของความสัมพันธ์นะนั่นคือว่าถ้าสมมติห่างกันก็อย่าให้มันขาดการติดต่อกันไปซะทีเดียวนะครับติดต่อกันอยู่เรื่อยๆนะจะได้ความรักความสัมพันธ์อยู่ยืนยาวนะครับนะดาวในลักษณะแบบนี้นะครับเช่นเดียวกันนะดาวในลักษณะแบบนี้ในช่วงจังหวะนะที่ว่าไม่ค่อยโอเคนะคือกรกฎาไปจนถึงสิ้นปีใช่ไหมช่วงจังหวะนั้นนะ ดาวที่ยืนพระเคราะห์ของมฤตยูเลยนะครับทำให้ปีการพลิกแพลงเลยนะ ใคร
ตามกันต่อในคลิปที่2ครับ